สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้า FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้เอเชียอีสานพามาหาเลาะยิงปลาอยู่นำห้วยนำฮ่องครับผม แถวบ้านนี่นะครับ นี่คลองน้ำตื้นๆครับ น้ำตื้นๆน่าจะเครื่องกลางนี่น่าจะประมาณเพียงเอิกนี่นะครับ ตัวข้างๆฝั่งนั้นบ่เลิกครับ ประมาณเพียงหัวเข่าเพียงหยังนี่ครับ เดี๋ยวสิมาหาเลาะยิงปลาค่อครับผม หาเลาะยิงปลาค่อมื้อนี้ นี่หมายเฮาก็ได้ครับ หมายงามอยู่เด้อครับ ทางไปบรรทัดสีดาครับ สะพานแรก สะพานสอง หายิงปลาค่อครับมื้อนี้ โตส่ำหน่วยกุ้งหน่วยกล้วยนี่เก็บเบิดครับมื้อนี้ พอได้ป่นเนาะ นี่ก็มาครับ นี่ครับ พี่ลมครับ เอาพี่ลมมาล่าครับ ใส่ลูกแบตครับมื้อนี้ บ่ยิงน้ำเลิกครับ ยิงน้ำตื้นๆ จังลงเอาง่าย <laughs> เลิกๆบ่ยิงครับ <laughs> ไป เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ครับ ได้ จิบน้ำบ่ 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 ตัวใหญ่มันวนอยู่แถวนี้ครับ ยิงบ่ถืก ยิงบ่ทัน เคยเปิดกล้องเปิดหยังแล้วมันลงก่อนครับ เดี๋ยวลองจิบน้ำครับ นี่ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย ขามหัว โอ้ย ขามหัว โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย ขามหัวแล้ว บ่โดนครับ เสียดาย เสียดาย เดี๋ยวลุ้นใหม่ครับ เดี๋ยวลุ้นใหม่ โดนครับ นี่ โดน โดน โดนอยู่เด้อ โดนครับ นี่ นี่ จำน้องนี่ครับ ใส่งามเลยครับปลาค่อ ไป เดี๋ยวลงเอาเลยครับผม มันสิบ่เห็นตัว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว หนึ่งแต้มครับ ยิงอยู่ฝั่งพี้นะครับ นี่ ยิงอยู่นี่ เห็นดิ้นลงนี่แล้วครับ จมลงนี่แหละ เดี๋ยวลงไปหากันครับ สิอยู่ให้บ่ เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าจะเข้ากันครับ โอ้ เห็นตัวครับ บ่ต้องลงเลยครับ นี่ หัวสักลงนี่เลย อู้ ไทย มันไทย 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 เอ้า โอ้ย ตาย มันตาย โอ้ ตายดีครับ เอ้า ไปใส่นอกกัน โอ้ พี่ พี่ โอ้ บอลอยู่ดีครับ เดี๋ยวนะ ใส่ละ บ่อยู่ดีครับพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว หาพ้อบ่ละบัด โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ ใส่นอกบัด บ่ตายทีครับ ยังดิ้นอยู่ เดี๋ยวหากันนะ โอ้ หาคักอยู่ครับพี่น้อง บางเครื่องชั่วโมงใดครับ หาอยู่ <laughs> นี่ละ แม่นเบิดนี่ แถวนี้ ผมหาอยู่เครื่องชั่วโมงบ่พ้อโตเลยครับ โอ้ บางหันจับโตได้แล้วแม่นอยู่นี่แม่ จับแล้วดิ้นหลุด มันก็แล่นวน แล่นวนมาตำขาอยู่เด้ครับ อยู่แถวนี้แหละ มันบ่อยู่ดีนะ แล่นวนมาตำขา มันไหลไปทางพี้ หาบ่พ้อเลยครับ น่าจะถืกบ่จัง มันหันหน้าให้ บ่จิบตามหันหน้าให้พอดีนะครับ ยิงยากเลยจักหน่อย โอ้ เสียดาย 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 บ่ได้เห็นโตอีกแล้วครับ ไป เดี๋ยวว่าสิพาจอบเบิ่งแถวนี้จะคราวครับ เดี๋ยวว่าย่างไปข้างในจะคราว แต่บ่พ้อโตใดก็คือสิพากลับเลยแหละครับผม มึงมาไม้นี่ก็ย่องมุนเละๆ <laughs> คำเลยครับ หาอยู่ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ครับผม ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม ถ้าบ่คือใดก็สิพากลับเลยแหละครับ ย้ายไม้ ย้ายไม้ น้ำขุ่นเละๆเลยครับ <laughs> นั่งซ้อมพักหนึ่งแล้วครับผม ว่ามันสิขึ้นมาหายจงหายใจนะ มาถามมันเสด็จไตแถวนี้เนาะ เงียบแซบครับ ไป สำหรับคลิปนี้คงสิไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้คือสิบ่หมานนะครับ ยิงได้ก็บ่ได้โตเนาะ ลงไปลุยเอากัน หาเบิ่งเบิดเลยครับ แถวเวิ้งนี่ นอนเมีบหาเลย บ่พ้อ โอ้ เสียดาย ไปครับ พี่ๆน้าๆ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ไปครับ